สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Life Channel ช่องดีมีสาระ เรตติ้งยอดฮิตติดลมตด ก่อนอื่นเลยขอความอนุเคราะห์กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องหน่อยนะครับผม บางคลิปเนื้อหาอาจติดเรทไปหน่อย โปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาซื้อฮาร์ดดิสก์4 เทราไบต์นะมาใช้งานนะครับกับ Windows 10 นะฮะ แต่ Windows 10 มองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็พอแก้ไขมองเห็นแล้วก็เห็นได้แค่2 เทราไบต์นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าหน้า This PC นะฮะ นี่นะจะไม่มีฮาร์ดดิสก์ตัวที่ 2 นะครับผม วิธีแก้ไขขั้นตอนแรกเลยนะครับผม เข้าไปที่คลิกขวาที่ Start นะฮะ แล้วก็เข้า Disk Management นะครับผม เข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยดูช่องแถบสีดำนะตรง Disk ที่ 1 นะฮะ มันจะนี่นะครับ 3,726 จิกนะก็คือ4จิกไอ้4เทราไบต์นั่นเองนะครับผม มันจะแบ่งเป็น2 drive นะฮะ ก็คือ drive แรก 2,000 drive ที่ 2,600 นะ ก็คือมันจะรวมกันไม่ได้นะครับผม ก็คือ Windows 10 อะมันให้มันมองเห็นได้แค่2เทราไบต์นะฮะ ก็อันเนี้ยอันแรกเนี่ยสามารถเพิ่ม new simple volume ได้นะ แต่อันที่2เนี่ยสร้างไม่ได้นะครับผม สร้างไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการสร้าง2เทราไบต์นี้ก่อนนะครับ new simple volume นะฮะ กดไปเลยนะครับ กด next นะฮะ แล้วก็ไม่ต้องแบ่งนะฮะ เอาแบบ maximum ไปเลยนะครับ next นะฮะ assign the following drive letter up ได้ดีไปเลยนะฮะNTF โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ finish ไปเลยนะฮะปั๊บตอนนี้มันจะขึ้น drive ใหม่แล้วนะครับ เรามาดูที่ This PC นะ นี่ครับ new volume นะครับ 1.99 ก็2เทราไบต์นะครับ ก็คือมองไม่เห็น4เทราไบต์นะฮะ มองไม่เห็น4เทราไบต์นะ เดี๋ยวจะต้องทำการลบทิ้งก่อนนะครับผม delete volume ก่อนนะฮะ หายไปแล้วนะครับ หายไปแล้วนะ วิธีแก้ไขที่ทำให้มองเห็น4เทราไบต์ได้นะครับผม กด ตรงช่องสีเทาตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ ตรงสีเทาตรงนี้เลยนะฮะที่เห็น 3726.02 GB เนี่ยนะครับ ตรงนี้คลิกขวานะครับ แล้วก็ เลือก convert to GPT disk นะครับ นี่นะฮะมันจะรวมกันแล้วนะฮะ จะรวมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวลบเสียงก่อน มีเสียงเข้ามา นี่นะ จากเป็น2 drive นะ กลายเป็น drive เดียวแล้วนะครับผม หลังจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนแรกที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ยก็คือคลิกขวาตรงช่องว่างๆตรงนี้นะฮะ แล้วก็ กด new simple volume นะครับผม กด next นะฮะ แล้วก็ maximum ไปเลยนะครับผม เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมนะครับ next next ไปเลยนะแล้วก็ finish นะครับ ตอนนี้มาแล้วเนี่ยมาดูหน้า This PC นะ ตอนนี้นะฮะ เรียบร้อยนะ สมบูรณ์แบบแล้วนะ4เทราไบต์นะ จริงๆก็มันไม่ถึงนะ มันถึง 3.63 อะไรประมาณนี้นะยังไงมันไม่ถึง 4 อยู่แล้วนะฮะ ยังไงก็ไม่ถึง4เทราไบต์อยู่แล้วนะครับผม นี่นะฮะทำตามวิธีขั้นตอนนี้นะฮะ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะสำหรับท่านที่ซื้อฮาร์ดดิสก์ ลูกที่ 2 ลูกที่ 3 อะไรขึ้นมาใหม่มาใช้งานนะ แต่เวลา เสียบฮาร์ดดิสก์เข้าไปเนี่ยWindows 10 มองไม่เห็นนะ พอมองเห็นแล้วก็สร้างไดรฟ์ขึ้นมาก็มองเห็นแค่2เทราไบต์นะทำตามวิธีนี้นะครับผม เห็นครบ4เทราไบต์แน่นอนจริงๆก็ไม่เห็น4เทราไบต์ก็ 3.63 นี่แหละครับ แต่ก็เหมารวมตีคำเป็นว่า4เทราไบต์แล้วกันนะครับผม ก็หวังว่าจะไม่ยากจนเกินไปนะ ลองทำตามช้าๆนะ ถ้าใคร หรือท่านใด ทำตามไม่ทัน stop เอาไว้หรือว่าย้อนดู กดย้อนดูนะ หรือว่ากด เปลี่ยน ความเร็ว วิดีโอนะ ให้มันช้าลงสัก step หนึ่งนะฮะ โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะ ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องแล้ว channel ด้วยนะครับผม ถ้าเห็น ว่าคลิปนี้นะ มีประโยชน์นะครับผม ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะ ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ขอให้สนุกกับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับผม แล้วขอให้มีความสุขกับการใช้คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับผม ก็ คลิปหน้าจะมีอะไรมาสอน มีความรู้อะไรเล็กๆ น้อยๆ มาสอนอีกนะ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ